ก็สวัสดีพี่น้อง ชาว ทีทีนะครับ ในช่องพี่หมีละมุนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ บ้านอำเภอนาจอมเทียนจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้พี่หมีมาแล้วเราก็มาเจอกันในส่วนของร้านอาหารเนาะ อร่อยมากเยี่ยมมาก แต่สิ่งที่เรายังไม่รู้คือ ร้านเขาชื่ออะไรนะครับ วันนี้ก็จะมีพี่เทพนะครับ เจ้าของร้าน แล้วก็ตัวจริงเสียงจริงเลยร้านนี้ป้าแดง ก็พี่สาวก็ตัวเชื่อนะครับ
ชื่อครูออนค่ะ
นี่ครัวผมบอกเลยร้านนี้เยี่ยมมากทีนี้ผมอยากรู้หน่อย ร้านนี้ ตั้ง ที่ไหน ถ้าวันนี้ผมมีคนต่างจังหวัดมาที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหน
ชายหาดบ้านอำเภอค่ะ
ชายหาดท่าเมือง
หาดสวยทะเลน้ำใสหาดสวยมากค่ะ
บอกอีกใกล้ๆไหม แล้วที่จอดรถเป็นยังไงครับที่นี่
สะดวกสบาย
โอ้ เล่าให้ผมฟังหน่อยผมอยากรู้ว่าร้านนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง ใครจะตอบอีกอ้าวให้
อ๋อ
ร้านนี้เกิดขึ้นได้ไง
เกิดขึ้นเพราะว่าเราอยาก ให้ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ประทับใจที่สุดสำหรับ คนในประเทศและต่างประเทศนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราจะ ทำอาหารสร้างสรรค์เมนูที่มีประโยชน์สะอาดถูกสุขลักษณะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ เริ่มต้นจากทำในครอบครัวเล็กๆก่อน เป็นร้านเล็กๆใช่ค่ะ
บ้านเราอะ
แล้วก็วัตถุดิบก็ได้มาจากชาวประมงพื้นบ้านของเรา มันได้มาแบบสดๆ
อ๋อที่นี่ติดท่าเรือ
ใช่ค่ะ
ก็ขึ้นจากท่าเรือก็เข้าร้านเลย
ได้ ใช่ค่ะ เรือปูเรือปลาบางคนไปตกเบ็ดก็ได้ปลาสดๆมาก็มาขายเรา
ขาย
เราก็รับซื้อไว้ เพราะฉะนั้นอาหาร
ตลาดรับซื้อ20เรารับซื้อ10 บาทเยอะไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่อะ
ไม่ใช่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 ใช่ไหม
ไม่ เพราะเราส่งเสริมชาวประมง
ช่วยเหลือกันและกัน
ช่วยเหลือชาว
ด้วย
ค่ะ
ประมงครับ
เราช่วยกัน
ครับ
ค่ะเขาอยู่ได้เราอยู่ได้
ทำไม อันนี้ร้านชื่ออะไรถามก่อน
ร้านป้าแดงซีฟู้ด
ทำไมต้องเป็นป้าแดง
ค่ะ เป็นคนดั้งเดิมที่นี่เลย
เป็นคนพื้นที่
ค่ะ
อ่า
ก็ต้องชื่อนี้การันตีได้แน่นอนว่ายังไงก็อร่อย
อร่อย
อืม
ใช่ไหมกินยังไงก็ไม่เบื่อ
ใช่
เออ
แล้วเราทำอาหารกันเอง
ที่บ้าน
ใช่เป็นพื้นบ้าน ตัวถูกสุขลักษณะสะอาด ได้มาตรฐาน
ที่นี่มีแนะนำไหมครับถ้าสมมติวันนี้ผมมาแล้วผมต้องกินอะไร แนะนำเมนูแนะนำของที่นี่เลย
อ๋อธรรมดา
ปลากระพงสามรสเนี่ยอร่อยเด็ดเลย
signature
Signature
ใช่
เพราะเราอยู่ใกล้กับชาวต่างประเทศ
เดี๋ยว signature แปลว่าอะไรก่อน
เออ sig แปลว่าหกเอ้ยไม่ใช่อาหารที่อร่อยของร้านเออ
อาหารแนะนำเนาะอาหารแนะนำ
ค่ะ
ธรรมดาเขาเรียก signature แต่ที่ร้าน Seven Nature เพราะมันจะมากกว่าซิกหน่อย
มันเกินกว่า
<laughs>
ผมชอบคอนเซ็ปต์ร้านนี้มากเขาเรียกว่าอะไรนะวันนั้น
ชอบ
ไม่อร่อยให้ต่อยปากอ่ะ <laughs>
ผมได้ยิน โอ้ ไหนขอสักนิดนึงไม่อร่อยนะ
ให้ต่อยปาก <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออร่อยจัดประหลัดบอก เพราะวันนั้นประหลัดเขาเคยลงมากินบอกโอ้โหร้านนี้ทำไมอร่อยจริงๆ
ประหลัด อร่อยจริงๆนะ แบบโอ้โหแบบต้องยอมเลยไหม
ใช่ค่ะ
แต่ผมก็สังเกตนะบรรยากาศที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะร้านหลายร้านแต่จากที่ดูแล้วแบบคนก็ค่อนข้างเยอะนะก็มีคนที่มาเที่ยว
ครับ
ค่ะ
แล้วก็แวะมาทานข้าวต้องการันตีว่าที่นี่ต้องร้านป้าแดงเท่านั้น
ใช่
คือที่มันจะดีอย่างนี้ด้วยเพราะว่าได้ทางท้องถิ่นพัฒนา
อืม อืม
ได้นายกของเรา พัฒนาให้มันดีขึ้นเมื่อก่อนนี้
อันนี้ผมถามหน่อยผมเป็นครับผมอยากรู้ ที่ที่เรามาตั้งเสียงเนี่ย
ไม่เสียครับ
ไม่เสียค่ะ
ไม่เสียทุกบาทเลยเหรอ
ไม่เสียสมัยนายกนี้นะ
ใช่
ไม่เสียเลยเหรอ
แต่เมื่อก่อนนายกก่อนนี้เสีย
อ๋อ
ของเราเนี่ยที่เห็นตรงนี้นะเสียถึงแสนกว่า แต่ปัจจุบันนี้
แต่นายกก็ที่
3 ปี
นายกสมัยนี้ไม่เสียตังค่ะ
ทำเอง
แต่นายกปัจจุบันนี้
ฟรีไปเลย
ฟรีค่ะเสียเฉพาะค่าขยะ
เสียแค่ 500
อ่าโอเค
เพื่อค่าขยะต่อปีแค่นั้น
ค่ะ
เข้าใจนะ
เอง
ใช่ค่ะ
เข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้อ่ะทีนี้เราย้อน
ครับ ทุกอย่างจะดีต้องได้รับการพัฒนาจาก
พวกเรา
ทางหน่วยราชการด้วย
อ่า
ครับ
หน่วยราชการก็กินบ้านเราแหละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมก็ต้องมาชิม
ตอนนี้พี่กาเขาบอกว่าตั้งแต่นายกก็ที่สบาย
ก็
ดีขึ้น
พัฒนาดีขึ้นเรื่อย
แบบ
ค่ะ
ๆนะครับอาหารเราก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อย
มีความสุข ชาวบ้านมีความสุข
ใช่ค่ะ
ๆนะครับผมแนะนำนะที่นี่นะโอ้โหอาหารนี่เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ปลากระพงนี่ทอดน้ำปลานี่ เค็มไม่ใช่ไม่เค็มไม่เค็ม
<laughs> ได้
นะครับผม ปลาเห็ดโคนทอดกรอบนี่อร่อยมากนะครับ
หมึกผัดน้ำดำเด็ดมาก
หมึกผัดน้ำดำนี่กินนี่ปากดำเลยเอามาชิมนะครับผมแล้วก็
น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่รสเด็ด
ที่นี่ตำเอง
ใช่ ใช้มะนาวแท้เลยค่ะ
ถ้วยต่อถ้วยไป
ไม่ค่ะเราจะทำมาเป็น
ทำเป็นเสร็จแล้วใช่ไหมครับแต่เราทำมือ
ค่ะ ทีละน้อยน้อยไม่ได้ทำเยอะค่ะใช่
เราไม่ได้ใช้เครื่องปั่นเลยออกกันอย่างเดียวเลย
ค่ะ
แต่มันเป็นมะนาวสด
มา
มะนาวลูกค่ะมะนาวคั้น
มะนาวคั้น ไม่ใช่มะนาวขวด
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ร้านเนี่ยไม่ว่ามะนาวจะลูกละ11 บาทเราก็ยังแบกรับภาระเราไม่เอาเปรียบผู้บริโภคใช่ค่ะ
เราไม่เอาเปรียบ แต่ส่วนใหญ่ที่นี่ก็น่าจะเปิดเป็นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่สาธารณะที่คนเปิดเริ่มรู้จัก
ค่ะ
นะครับนอกจากนาจอมเทียนก็ต้องบ้านอำเภอ
ใช่ค่ะ
นะครับและ
พัทยากำลังจะเป็นรอง
สำคัญที่สุด เลยต้องร้านป้าแดงเท่านั้น
เอ้ยจ้า
ใช่ไหม ร้านอาหารต้อง
แน่นอนเลยการันตีเลย
ร้านป้าแดง ร้านอื่นก็เยอะแหละแต่ ผมก็มีโอกาสได้มาชิมอ่ะเนาะเราก็เลยมองว่ามัน อร่อย แบบนี้สุด
ร้านเราน่ะ ร้านเราเนี่ยนะคะร้านป้าแดงเนี่ยอยู่ได้เพราะลูกค้ามาแล้วมาซ้ำค่ะ
แต่ความรู้สึกผมนะ ส่วนตัวผมนะเมื่อกี้นี่ผมรู้สึกว่า มากินข้าวบ้าน
ครับ
ผมไม่ได้มากินร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ผมมากินข้าวบ้านมากินข้าวกับพี่ป้าน้าอา
ค่ะ
เจ้าของร้านใจดีมาก
นอกจากอาหารรสชาติเด็ดการบริการยังเป็นหัวใจของเรา
พี่น้อง ไม่อร่อยต่อยปากเลย
เฮ้ย
ได้เลย
นะครับไม่อร่อยต้องต่อยปาก
นี่ นะนี่นะแต่ตอนนี้นะครับฟันยังอยู่ครบแต่ว่าอร่อยจัด
เพราะยังไม่โดนอร่อยอร่อยอร่อยมาก
อร่อยจัดยังไม่โดนต่อยเลย
เดี๋ยวไม่โดนต่อยเลยนะครับก็ ต้องบอกว่าแนะนำนะครับในฐานะของพี่หมีละมุนเนาะยังไงก็ ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่า
ขอฝากป้าแดงไว้ในอ้อมใจน้อยๆด้วยนะคะ
ถ้าสมมุติเขามาบอกว่ามาจากช่องผมอะ มีส่วนลดไหม
มีลดเปอร์เซ็นต์มี
มีเลยค่ะ10%บอกเขาเลยค่ะ
เดี๋ยวนั้น
เดี๋ยวนั้น
ทันที
ทันที
น้ำแข็งฟรีทุกก้อน
เออเย็นทุกก้อนครับ
น้ำแข็งแข็งทุกก้อน
แข็งทุกก้อนด้วย
เย็นทุกก้อน
นะครับผม
บอกเลยว่ามาจากพี่หมีละมุนเราจะลดให้ 10% ค่ะ
ได้เลยแน่นอน 10%แน่นอนครับ
ครับ
ค่ะ
แถมน้ำแข็งให้ด้วย
เย็นทุกก้อนอีกต่างหาก
เย็นทุกก้อนนะครับ
ถ้าก้อนไหนไม่เย็นคืนได้อีก
คืนได้ด้วย
โอ้
โอ้ นี่นะครับคือความใจดี ป้าแดงมีอะไรอยากฝาก
ถ้าอยากฝากแน่เลย
ฝากหน่อยครับฝากหน่อย
ขอ ลูกค้าที่มาทุกคนต้องรับฝากป้าแดงเอาไว้ในอ้อมใจน้อยๆเลยค่ะ
อันนี้ต้องเลือกเป็นไอ้นี่เลยไหมเนี่ยผมต้องกาเบอร์1เบอร์2ไว้ นะครับผมก็
<laughs> แต่ถ้าจะให้ดีต้องสั่นหัวแบบสายันสัญญา
ยังไงก็ฝากในส่วนของร้านอาหารดีๆที่อร่อยนะครับแถวบ้านอำเภอนะครับชลบุรีสำหรับพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมานะสนใจนะที่ลองชิมแล้วอร่อยจริง นะครับฝากเลยแดงซีฟู้ดเยี่ยม
รอต้อนรับอยู่
เยี่ยมครับขอบคุณครับ
ป้าแดงเท่านั้นนะคะป้าแดงซีฟู้ด
นะครับวันนี้ก็
ค่ะ
ต้องขอบคุณนะครับสำหรับอาหารอร่อยๆนะครับแล้วก็บรรยากาศขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ Love you ค่ะ Love
ครับขอบคุณครับ
ฝาก
you
รอต้อนรับอยู่นะครับรอ
แดงไว้ในอ้อมใจน้อยเลยนะค
ยินดีต้อนรับ
ต้อนรับอยู่
ะ
ค่ะยินดีต้อนรับ
ขอบคุณครับอ่ะ